ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 185 ปลอมเป็นผี อาสะใภ้แปดนวดหน้าที่โดนตบจนบวมและยิ้มเยาะเย้ยข้าจะไปรู้วิธีแก้ไขได้อย่างไร อาแปดเขม่นตาใส่หนึ่งทีนางคนโง่จวนปัวที่เป็นเนื้อก้อนโหยกขนาดนี้ไม่มีคนปกป้องโอกาสดีเช่นนี้แล้วเจ้าจะปล่อยผ่านไปอย่างนั้นหรือ แต่ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะบีบบังคับให้ซื่อจือแต่งงานหรือไรเล่า อาแปดลูบไล้คางพร้อมฉายแววตาที่เต็มไปด้วยความโลภหากวิธีนี้ไม่รอดก็ค่อยหาวิธีใหม่พวกสตรีอย่างเจ้ามักมีความคิดที่หลากหลายมิใช่หรือยายแก่ถ้าเจ้าใช้โอกาสนี้คุมตระกูลปัวไว้ได้ เจ้ายังต้องกังวลว่าพวกลูกชายจะหาเมียดีๆไม่ได้อีกหรือ อาสะใภ้แปดหย่อนก้นนั่งลงแล้วยกน้ำชาที่เย็นแล้วขึ้นดื่มหลายอึก ส่วนความหวาดกลัวก่อนหน้านี้ นางได้โยนมันทิ้งออกไปไกลสุดขอบฟ้าแล้วให้ข้าได้คิดก่อน จะทำอย่างไรถึงจะเข้าไปจัดการจวนปัวได้นะตาแก่พูดถูกโอกาสดีๆเช่นนี้ถ้าปล่อยผ่านไปนางคงรู้สึกเสียดายไปตลอดชีวิต อาสะใภ้แปดใช้สมองระดมความคิดอย่างสุดกำลัง อาแปดรู้ว่าอาสะใภ้แปดเป็นคนคิดหาวิธีเก่งเขาจึงอยู่เงียบๆดื่มน้ำชาไปพร้อมกับมองดูใบหน้าที่บวมแดงของอาสะใภ้แปดพลางรู้สึกหงุดหงิดใจเล็กน้อย ข้าควรลงมือเบากว่านี้หน่อย อาสะใภ้แปดพลันตบที่ขาเพี้ยข้าคิดออกแล้ว เจ้าคิดออกว่าอย่างไรอาแปดพลันรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาพร้อมกับวางถ้วยน้ำชาที่เห็นก้นถ้วยแล้วลงบนโต๊ะ ชุดแก้วน้ำชาเคลือบขาวเขียนสีรายละเอียดเช่นนี้แค่หนึ่งชุดต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อยซึ่งค่าใช้จ่ายที่จวนปัวใช้จ่ายหาใช่ชาวบ้านทั่วไปสามารถเทียบได้ ความจริงแล้วที่นั่นมีความอิสระยิ่งกว่าเทวดาบนฟ้าสวรรค์เสียอีก เมื่ออาแปดคิดถึงสิ่งเหล่านี้ก็มีไฟลุกขึ้นภายในใจ จำนวนคนในสายเลือดหยงชังปัวมีน้อยและสืบทอดโดยบุตรชายเพียงคนเดียวมาหลายต่อหลายรุ่นจนถึงปัจจุบันความจริงแล้วก็แทบไม่มีญาติที่สนิทใกล้ชิดกันเลยกับอาแปดและอาสะใภ้แปดก็แทบจะห่างออกไปอีกหลายขั้น แต่ยังดีที่หยงชางปัวเป็นคนใจกว้างหลายปีมานี้ก็ดูแลคนในตระกูลเดียวกันเป็นอย่างดีทั้งเกื้อหนุนเป่งเงินให้ปรับปรุงห้องเรียนและหอบรรพชนของตระกูลทุกปีและเวลาพบเจอคนในสายเลือดเกิดเรื่องคอขาดบาดตายขอแค่มาขอความช่วยเหลือเขาก็พร้อมยื่นมือเข้าช่วยเสมอ เพียงแต่น่าเสียดายที่จิตใจคนนั้นโลภมากจนลาภหายการที่อาแปดกับอาสะใภ้แปดเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำไหลออกมาจากจวนปัว มันทำให้เขาสองคนเห็นเพียงว่าหยงชางปัวนั้นเกิดมาจากบนกองเงินกองทองอยู่แล้วถ้าเช่นนั้นแล้วจะยังนึกถึงความมีน้ำใจของสองสามีภรรยาหยงชางปัวได้อย่างไรอีก ในสายตาของพวกเขาจวนปัวนั้นร่ำรวยมากการดูแลคนในสายเลือดเดียวกันนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นและรู้สึกว่าอาจน้อยไปเสียด้วยซ้ำตอนนี้หัวหน้าตระกูลปัวได้เสียชีวิตลงกิจการที่ใหญ่โตขนาดนี้จะมอบให้เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะดูแลต่อได้อย่างไร อาสะใภ้แปดมองด้านนอกพลางยื่นมือปิดหน้าต่างที่เปิดเอาไว้พร้อมกับเอ่ยเสียงเบาข้าว่าซื่อจื่อเป็นคนมีความคิดเรื่องนี้คงต้องลงมือจากเด็กสาวนั่นน่าจะดีกว่า เจ้าคิดวิธีได้ว่าอย่างไรบ้างอาแปดนึกถึงตอนที่เซี่ยชิงเหยาบีบบังคับให้จนมุมเมื่อตอนอยู่ที่โถงแล้วส่ายหัวยายเด็กนั่นยิ่งไม่ใช่คนที่จะไปตอแยได้ง่ายๆอาสะใภ้แปดเบ้ริมฝีปากบุรุษอย่างพวกท่านไม่เข้าใจ สุนัขที่กัดคนมักจะไม่เห่า แต่สุนัขที่เห่าเก่งมักไม่กัด เอาล่ะพูดแผนการของเจ้าสักทีเถอะ ถ้าเด็กนั่นล้มป่วย แล้วในจวนก็ไม่มีผู้อาวุโสคอยดูแลเป็นไปได้สูงว่านางจะไปรักษาตัวที่เรือนของท่านตานาง แต่ข้าว่าไม่แน่จิ้วไทไทอาจอยู่ดูแลก็เป็นได้ อาสะใภ้แปดหัวเราะไม่เห็นด้วยถึงจิ้วไทไทอยู่ดูแลแล้วอย่างไรเล่าแม้ว่าพวกเขามีสิทธิ์ออกเสียงในเรื่องงานมงคลของซื่อจื่อ แต่ถ้าพวกเขาหาสตรีมาให้ไม่ได้จวนปัวก็คงไม่ยอมให้อำนาจการดูแลจวนตกอยู่ที่คนนอกหรอกกระมัง ซึ่งไม่ว่าจะทางไหนก็ไม่ได้ผลนั่นล่ะ แต่หากเด็กนั่นล้มป่วยลง พวกเราเป็นถึงคนตระกูลเดียวกันแล้วยังมีนามของหัวหน้าตระกูลอีก การยื่นมือช่วยดูแลท้ายเรือนของจวนปัวมันยังไม่สมเหตุสมผลตรงไหนถึงอย่างไรเสียซื่อจื่อก็เป็นบุรุษจะให้มาดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนี้งั้นหรือ อาแปดฟังแล้วพยักหน้าตาม เมื่อได้อำนาจการดูแลจวนมาอยู่ในมือถึงแม้เด็กนั่นจะหายป่วยในภายหลังแต่นางจะไล่พวกเราออกไปจริงๆหรือการเชิญเทพมาจุตินั้นง่าย แต่จะเชิญเทพออกจากบ้านมันยาก ก่อนที่จวนปัวจะรับนายหญิงเข้ามาอย่างเป็นทางการพวกเราก็จะมีสิทธิ์มีเสียงในจวนปัว ถึงแม้ในอนาคตซื่อจื่อจะแต่งเมียเข้ามาถึงตอนนั้นพวกเราก็คงจัดการทุกความสัมพันธ์ในจวนปัวได้จนชัดเจน หากคิดจะทำอะไรพวกเรามันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้นแล้วละตาแก่ท่านว่าข้าพูดถูกหรือไม่ จะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่เด็กนั่นแม้ดูเหมือนจะเสียใจ แต่ข้าว่าสภาพจิตใจก็ยังไม่แย่เสียทีเดียว อาสะใภ้แปดกลอกตาขาวใส่อาแปดข้ามีอายุมาถึงปูนนี้เหตุการณ์ในห้องนั้นยังสามารถทำให้อาการอี้เจิ้งกำเริบได้นั่นมันแค่เด็กสาวคนหนึ่งหากเจอเรื่องน่าประหลาดเข้าไปจะไม่ตกใจจนล้มป่วยได้อีกหรือ อาแปดพันตาลุกวาวเจ้าหมายถึงปลอมเป็นผี อาสะใภ้แปดหัวเราะขึ้นมาราวกับได้ใจใช่ปลอมเป็นผีนั่นละพอตกดึกก็ปล่อยผมเผ้าออกมาแล้วปลอมเป็นผีสตรีส่ายตัวไปมาต่อหน้าเด็กนั่น นางจะไม่ตกใจเป็นลมได้อีกหรือ อาแปดคิดว่าเรื่องแบบนี้เขามีความรัดกุมมากกว่าอาสะใภ้แปดในเมื่อจะปลอมเป็นผีหลอกคน ก็ต้องทำให้สำเร็จในครั้งเดียวหากว่าแค่ปล่อยผมลงมาคงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ข้าคิดว่าทาใบหน้าให้ขาวให้ดูหน้าไม่ออกเลยจะดีกว่า คนสองคนเริ่มลงรายละเอียดเกี่ยวกับการปลอมเป็นผีอย่างจริงจังสุดท้ายต่างสบตาแล้วหัวเราะให้กัน ถ้าเช่นนั้นก็ตามนี้อาแปดเทน้ำชาให้ตัวเองอีกหนึ่งแก้วพร้อมกับยกขึ้นลิ้มรสน้ำชาในแก้วเคลือบสี แก้วนี้จับดูแล้วช่างรู้สึกดีจริงๆเงินทองทั้งนั้น สายตาของอาสะใภ้แปดพลันแวววับแล้วใครจะเป็นคนปลอมเป็นผี อาแปดถูกถามจนชะงักไป อาสะใภ้แปดพูดเองเออเอง คนที่พวกเราพามาด้วยพึ่งพาไม่ได้จะซื้อใจคนของจวนปัวตอนนี้ก็คงไม่ทัน นางพูดไปพร้อมกับสบตากับอาแปดพลันเห็นความหมายจากสายตาของฝ่ายตรงข้ามตาแก่นี้คงไม่ได้คิดว่าจะให้ข้าเป็นคนทำหรอกนะ อาแปดหัวเราะยายแก่เจ้านั่นแหละที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ก็เหมือนกับที่เจ้าว่าไว้ให้คนอื่นทำเจ้าก็ไม่ไว้ใจ เรื่องนี้อย่างไรเสียก็ต้องลงมือเองเนี่ยล่ะ อาสะใภ้แปดอ้าปากค้างพลันนึกถึงสองมืออันเย็นเยือกในห้องโถงและตัวนางที่เกือบโดนฟ้าผ่าก็ถึงกับขนลุกซู่ข้าทำไม่ได้ ทำไม่ได้อย่างไรอาแปดจ้องเขม็น อาสะใภ้แปดจ้องเขม็นกลับอย่างไม่อ่อนข้อแล้วทำไมถึงไม่ใช่ท่านเล่า ข้าเป็นบุรุษจะให้ข้าเข้าไปที่พักของหญิงสาวมันจะไม่ถูกพบเจอได้ง่ายกว่าหรืออาแปดกำลังพยายามปลีกตัวออกห่างจากพวกผีเทวดา ถ้าปลอมเป็นผีสาวแล้วมีคนเห็นเข้าจะยิ่งไม่เป็นที่สนใจกว่าหรือ อาแปดไม่สามารถตอบโต้ได้อีก ตอนนี้บ่าวรับใช้ในโจรเกือบทั้งหมดยุ่งอยู่แต่กับที่ประกอบพิธีทั้งวันมานี้ก็เหนื่อยกันจะแย่พอตกดึกคงได้หลับเป็นตายแน่ๆแล้วอีกอย่างถึงเจอผีสาวเข้าจริงๆก็คงพากันวิ่งหนีกันเตลิดเปิดเปิงจะมีใครกล้าเข้ามาดูใกล้ๆกันเล่า อาสะใภ้แปดหยิกอาแปดหนึ่งทีข้าไม่สนละยังไงข้าก็ไม่ไปคนเดียวแน่ อาแปดไม่มีวิธีอื่นจึงจำใจตกลงว่าจะไปด้วย พอตกดึกฝนก็หยุดลงลมเย็นพัดผ่านจากด้านนอกเข้ามาจนมุ้งเตียงปลิวพลิ้วไสวไปมา อาซื่อ เจ้ายังไม่ไปนอนอีกหรือเซี่ยชิงเหยาเห็นอาซื่อยืนอยู่ข้างหน้าต่างสักพักแล้วจึงเอ่ยถามออกไป อาซื่อมองออกไปด้านนอกนั่งครั้งสุดท้ายเสร็จจึงปิดหน้าต่างลงแล้วเดินไปข้างๆเซี่ยชิงเหยานอนสิ เอ้อหนิวคงออกจากที่นี่ไปแล้วนางไม่ได้กลิ่นของมันเลย แต่วันนี้ลมพัดรุนแรงก็อาจส่งผลต่อการได้กลิ่นของนาง หากว่าเอ้อหนิวอยู่ตรงนี้มันคงหิวแล้ว เอ้อหนิวที่มีนายหญิงกำลังเป็นห่วงอยู่ปากกำลังคาบไก่ตัวอ้วนวิ่งผ่านสวนดอกไม้มาทางเรือนเซี่ยชิงเหยาเมื่อวิ่งมาถึงด้านหน้าเรือนมันจึงหยุดแล้วอ้อมไปด้านข้างและไปยังด้านหลังพุ่มดอกไม้ กินไก่อ้วนนี่ให้หมดก่อนแล้วค่อยเข้าไปดีกว่า ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่186เรื่องน่าขัน เอ้อหนิวฉลาดมากมันซ่อนตัวแทะไก่อยู่ตรงหัวมุมแต่ไม่มีแม้เสียงเล็ดลอดออกมากลิ่นหอมอบอวลของไก่อ้วนได้จางหายไปตามน้ำฝนที่ล้างออก ไก่อ้วนหนึ่งตัวถูกมันกัดกินจนหมดภายในไม่กี่คำ เอ้อหนิวรีตาลงอย่างชอบใจ นี่สิถึงจะเป็นความสุขของการเป็นสุนัขซาลาเปาไส้ผักเมื่อตอนเช้ากินจนแทบสำลักคอ เอ้อหนิวลุกขึ้นสะบัดน้ำบนตัวออกพร้อมตั้งหูชัน บริเวณไม่ไกลจากตรงนี้มีคนสองคนกำลังเดินมาทำตัวลับๆล่อๆอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของเรือน ประตูเรือนล็อกไว้จะเข้าไปอย่างไรดีล่ะอาสะใภ้แปดที่ตัวห่อด้วยผ้าสีดำทั้งตัวเอ่ยถาม อาแปดเองก็ห่อด้วยผ้าสีดำเช่นกันเหลือเพียงใบหน้าที่โผล่ออกมากำแพงไม่สูงมาก ข้าจะดันเจ้าเข้าไปนะ แล้วท่านล่ะอาสะใภ้แปดคว้าคอเสื้อมาหาแล้วกล่าวออกไป หญิงโง่พอเจ้าเข้าไปแล้ว เจ้าปลดที่คล้องออกไม่เป็นหรือไงเล่า อาสะใภ้แปดเข้าใจทันทีอ้อใช่จะได้สะดวกตอนวิ่งหนีหลังจากทำให้เด็กนั่นตกใจด้วย ถ้าเซี่ยชิงเหยาเห็นผีจะต้องตะโกนร้องลั่นเป็นแน่ถึงเวลานั้นบ่าวรับใช้ที่นอนพักแล้วจะต้องตื่นขึ้นมาดูแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วยังต้องปีนกำแพงวิ่งหนีอีกก็คงหนีไม่ทันและอาจกลายเป็นจุดสนใจมากเกินไปมิสู้แอบหนีออกทางประตูในช่วงที่ทุกคนชุลมุนน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด อาสะใภ้แปดมองดูกำแพงที่สูงกว่านางครึ่งศีรษะก็เกิดความตื่นเต้นตาแก่ดูให้ดีๆล่ะ ระวังอย่าให้ข้าล้มเชียวนะ พูดมากเสียจริงเร็วเข้าเถอะอาแปดย่อตัวลงสองมือสอดประสานไขว้และยื่นออกไป ตรงมุมมืดเอ้อหนิวนั่งนิ่งเอียงหัวดูความเคลื่อนไหวของสองคนนั้น อาสะใภ้แปดขึ้นเหยียบฝ่ามืออาแปดแล้วดันตัวเองไปอีกด้านของกำแพงโดยอาศัยแรงยกของอาแปด อาแปดแนบหูกับกำแพงจนได้ยินเสียงเท้ากระทบพื้นแล้วจึงยิ้มออกมา ไม่นานนักประตูก็ถูกเปิดออกอย่างแผ่วเบาอาสะใภ้แปดยื่นศีรษะออกมาพร้อมกับตะโกนเรียกออกไปเสียงเบาตาแก่เข้ามาเร็ว เจ้าจะตะโกนทำไมอาแปดด่าไปพร้อมกับเดินไปทางประตู เอ้อหนิวเอียงหัวมองอาแปดเดินเข้าไปมันจึงลุกขึ้นสะบัดน้ำบนตัวออกจนน้ำกระเด็นไปทั่ว จากนั้นเดินตามไปเงียบๆพอมุดตัวผ่านประตูเรือนแล้วมันยกเท้าหน้าขึ้นปิดประตูไม้ลงจากนั้นเอาปากคาบที่คล้องประตูกลับเข้าที่ ทุกความเคลื่อนไหวของสุนัขตัวใหญ่ราบรื่นราวกับเมฆเหินน้ำไหลแทบไม่มีเสียงส่วนอาแปดกับอาสะใภ้แปดที่มัวแต่สังเกตการในตัวเรือนก็แทบไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ด้านหลัง ตัวเรือนที่เซี่ยชิงเหยาอาศัยมีชื่อว่าเรือนเจษยาประดับด้วยพุ่มไม้ใบหญ้ามีต้นหลี่จืดหนึ่งที่เริ่มออกผลสีเขียวเต็มต้น มีกิ่งไม้มากมายยื่นออกไปด้านนอกกำแพง หลังจากที่สังเกตการเสร็จเรียบร้อยตัวเรือนอันเงียบสนิทที่อยู่เบื้องหน้ากลับทำให้ทั้งคู่มีความตื่นเต้นเล็กน้อย เวลาผ่านไปครู่หนึ่งอาแปดก็ผลักอาสะใภ้หนึ่งทีชะงักอยู่ใยกันเล่ายังไม่รีบเอาผ้าสีดำบนตัวเจ้าออกมาอีก หลังจากที่อาสะใภ้แปดดึงผ้าสีดำออกแล้วยัดลงที่มือของอาแปดก็ทำให้ชุดสีขาวบนตัวนั้นได้เผยออกมา จากนั้นนางได้หยิบของสิ่งหนึ่งออกมาแล้วสวมเข้ากับใบหน้า ดวงตากลมโตของเอ้อหนิวพลันเบิกกว้างคล้ายว่าตกใจในความเปลี่ยนแปลงของอาสะใภ้แปด เวลานี้อาสะใภ้แปดได้นำกระดาษแผ่นหนึ่งมาทำเป็นหน้ากากแล้วเหลือช่องเป็นเส้นไว้สองเส้นบริเวณดวงตาเพื่อเอาไว้ดูแม้หน้ากากนี้จะดูธรรมดาแต่ในเวลากลางคืนเช่นนี้ก็เพียงพอให้คนรู้สึกกลัวได้เหมือนกัน รีบไปสิรีบทำให้จบจะได้รีบกลับไปนอน อาสะใภ้แปดรู้สึกตื่นเต้นจึงสูดหายใจลึกพอเดินไปได้สองก้าวก็หันกลับมาเอ่ยถามยืนตรงหน้าต่างก็พอแล้วใช่หรือไม่ ก็เพิ่งเคยปลอมเป็นผีครั้งแรกไม่มีประสบการณ์นี่ เคาะหน้าต่างก่อน อาสะใภ้แปดยื่นมือออกไปอย่างลังเล เอ้อหนิวรีตาพลันกระโดดพุ่งตัวใส่อาสะใภ้แปดที่ยืนนิ่งตรงหน้าต่างจนล้มลง อาสะใภ้แปดรู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัวตั้งแต่แรกเพราะยังไม่สามารถลืมเรื่องในห้องโถงลงได้แล้วยังจะถูกเงาดำจากที่ไหนไม่รู้พุ่งเข้าใส่จนล้มลงอีก นางจึงได้แต่กรีดร้องดังสนั่นผี เสียงกรีดร้องแสบแก้วหูดังออกไปทั่วในทันใด ชั่ววินาทีนั้นอาแปดเองก็ตะลึงไม่ต่างจนลืมไปเลยว่าจะต้องทำอย่างไรต่อจนกระทั่งโคมไฟหลายจุดเริ่มสว่างเขาถึงได้สติเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันพอยกขาขึ้นก็ออกตัววิ่งหนีทันที เขามีเพียงความคิดเดียวนั่นคือรีบหนีออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด ไม่ว่าอย่างไรก็ห้ามให้ถูกจับ อาแปดพุ่งมาถึงด้านหน้าประตูเรือนและออกแรงดึงทันทีแทบไม่เหลียวมองอย่างอื่น แต่ประตูกลับไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆความรู้สึกเย็นวาบพลันพุ่งขึ้นจากก้นกบผ่านกระดูกสันหลัง เมื่อตอนเข้ามาเขาได้แง้มประตูไว้แล้วนี่เหตุใดตอนนี้ถึงเปิดไม่ออกเล่า เมื่อคิดถึงเรื่องประหลาดในห้องโถงอาแปดก็ถึงกับเขาอ่อนหรือว่าจะมีผีจริงๆเมื่อตอนกลางวันที่ห้องโถงพลันมืดลงฝนฟ้าแลบที่พลันเกิดขึ้นและยังมีสตรีอีกสองคนที่พลันเกิดคลุ้มคลั่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้แล่นผ่านสมองของอาแปดไม่หยุดหย่อน หากจะบอกว่าตอนนั้นเขาไม่คิดอะไรเลยก็คงเป็นไปไม่ได้เขาเพียงกลัวว่าเมียแก่จะทำเสียเรื่องจึงต้องแกล้งทำเป็นไม่คิด หากจะให้พูดคงต้องพูดกันอีกยาวความจริงมันก็แค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น เอ้อหนิวยกเท้าหน้าออกจากหน้าอาสะใภ้แปดแล้วพุ่งเข้าใส่ด้านหลังอาแปดต่อจากนั้นก็ออกแรงกัดเข้าที่ก้นของเขาอย่างสุดกำลังที่มี อากกอาแปดส่งเสียงร้องเจ็บปวดออกมาดังลั่นยิ่งกว่าอาสะใภ้แปด ตอนนี้ไม่เพียงแต่ในเรือนมีความเคลื่อนไหวคนที่เรือนอื่นที่ได้ยินเสียงร้องบ้างก็ถือโคมไฟบ้างก็ถือไม้กระบองบ้างก็รีบร้อนจนลืมใส่รองเท้าและพุ่งมาทางนี้อย่างรวดเร็ว อาแปดคลานอยู่ที่พื้นและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนถูกสิ่งใดโจมตีแต่เขากำลังตะเกียกตะกายหนีอย่างสุดชีวิต เอ้อหนิวเห็นผู้คนพุ่งเข้ามามันจึงรีบคลายปากออกแล้วมุดเข้าใต้ต้นกล้วยทันที นั่นใครคนที่มาถึงอย่างรวดเร็วยกโคมไฟขึ้นส่องดูตัวเรือนที่เดิมที่เงียบสนิทพลันสว่างจ้าราวกับเป็นตอนกลางวัน หน้าต่างถูกเปิดออกอย่างแผ่วเบาเจียงซื่อกับเซี่ยชิงเหยามองออกมาจากด้านในหน้าต่าง เสียงร้องตะโกนดังขึ้นว่าผี คนที่ส่งเสียงนี้ออกมาคือสาวรับใช้ที่ใบหน้าซีดขาวกำลังชี้นิ้วไปยังคนปล่อยผมเผ้าลงมา นางตกใจจนเข่าอ่อนไปหมด ส่วนสตรีที่อยู่บนพื้นใบหน้าด้านข้างที่ถูจนขาวจนมองไม่เห็นรูปหน้าพลางยื่นแขนที่หยับกร้านดุจฟืนออกมาหนึ่งข้าง แม้อยู่ภายใต้แสงสว่างแต่กลับไม่เห็นแม้แต่เส้นเลือด ภาพเหตุการณ์เช่นนี้หากคนทั่วเห็นเขาคงตกใจตายเอาได้แต่วันนี้คนเยอะนอกจากมีเสียงกรีดร้องตกใจแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์อื่น เสียงร้องลั่นดังขึ้นอีกหนึ่งเสียงเอ๋นั่นมันนายท่านแปดนี่ เจียงซื่อมองดูพลางพูดกับเซี่ยชิงเหยาอย่างแผ่วเบาสตรีนางนั้นสวมหน้ากาก เซี่ยชิงเหยาพลันตาลุกเป็นไฟและเดินออกไปทันที นางยืนอยู่ตรงบันไดหินแล้วสั่งออกไปมัดตัวโจรสองคนที่ปลอมเป็นผีนี่เสีย ทุกคนเดินเข้าไปปฏิบัติทันทีตามคำสั่งของคุณหนูใหญ่ อาสะใภ้แปดพอได้สติก็กระโดดตัวขึ้นเตรียมวิ่งหนี เมื่อมีคนเยอะความกล้าก็จะมากพอเห็นผีสาวจะหนีความรู้สึกกลัวของทุกคนก็หายเป็นปลิดทิ้งผอ.จือคนหนึ่งยื่นขาออกไปอย่างเฉียบขาดจนผีสาวนั่นสะดุดล้มลงและหน้ากากของผีสาวก็หลุดออกมาและกลิ้งไปตามแรงลมที่พัดผ่าน นั่นป่าไทไทนี่ผอ.จือที่เห็นกับตาพอเห็นรูปหน้าก็รู้ทันที อาแปดที่เห็นผอ.จือล้อมพวกเขาจนแทบไม่มีช่องว่างเอามือปิดก้นที่เลือดไหลและกล่าวอย่างรีบร้อนเข้าใจผิดแล้ว เซี่ยชิงเหยาเดินเข้าไปหาทั้งสองคนพร้อมกับกล่าวด้วยเสียงเรียบนิ่งเข้าใจผิด ถ้าเช่นนั้นอาแปดกับอาสะใภ้แปดช่วยอธิบายต่อหน้าคนในตระกูลกับท่านลุงของข้าหน่อยก็แล้วกันว่าเข้าใจผิดอย่างไร อาสะใภ้แปดที่ได้ยินพลันเกิดความกังวลจึงร้องให้ร้องขอชิงเหยาเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เจ้าจะให้คนนอกมาดูเรื่องน่าขันเช่นนี้ได้อย่างไร ชิงเหยาหัวเราะอย่างเย็นชานั่นมันเรื่องน่าขันของพวกท่าน หาใช่เรื่องน่าขันของข้าไม่พวกเจ้าไปเชิญซื่อจือผู้อาวุโสในตระกูลและท่านลุงมาที่นี่1ลีจือลูกพลัม